ว่าวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิถามได้ ลองมาทำเองไหมล่ะ
เอา เป็นไรเนี่ยงอนเดียวเหรอ
เปล่า
เออเดี๋ยวซื้อฝรั่งมาให้วาด้วยนะ ลองกินดูสิกำลังหวานๆเลย อาม กินหน่อยเร็วอ้ำอ้ำ ไม่หิวเหรอ แล้ว วาอยากกินอะไรไหม วา
เฮ้ย เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย เอาโทรศัพท์วาคืนมานะ
วาเป็นอะไรเนี่ยฟังเดี๋ยวพูดบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยว เอาคืนมา
ไม่ จนกว่าวาจะบอกว่าวาเป็นอะไร
เดี๋ยว เอามานี่เลย
ไม่
เอามา
บอกมาก่อน
ไม่เอามา
ไม่
อะไรกันอะไรกัน ทะเลาะอะไรกันเสียงดังไปถึงข้างบนเลย
ก็เดี๋ยวนะสิแม่ แย่งโทรศัพท์หนู
ก็วาไม่ยอมบอกผมอะครับว่างอนเรื่องอะไร พอถามก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
โอ๊ย น่าเบื่อ นี่ไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าวางงอนเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวไม่รู้จริงๆนี่ เมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลย แต่พอกลับมาทำไมวาถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้
ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้ วาขี้เกียจจะพูดแล้ว
วา วา
ไม่เป็นไรนะเดียววาเขาก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวแม่ไปคุยให้เอง
แต่ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าผมทำอะไรผิด
เอานะ
ไม่ได้ล็อกค่ะแม่
แกเป็นอะไรทำไมไปโวยวายใส่ตาเดี่ยวเขาแบบนั้นล่ะ
หูยฝน แกซื้อกระเป๋าใหม่เหรอ
ใบนี้น่ะเหรอ แฟนฉันซื้อให้จ้า
หูย กระเป๋าแบรนด์ด้วย อิจฉา แสดงว่าแฟนแกคงรักแกมากเลยนะเนี่ย แฟนแกถึงได้ซื้อให้ ไม่เหมือนกับแฟนของฉัน ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้เลย
เอานะว่าแกไม่ต้องคิดมากหรอก แค่เขารักแกก็พอแล้ว พูดถึงก็โทรมาเลย ฮัลโหลค่ะที่รัก อะไรนะคะ ดินเนอร์เย็นนี้เหรอ หืม แต่วันนี้เขามีโอทีนะสิ จะมารับเขาเหรอ งั้นก็ได้ ไว้เจอกันนะ ค่ะ รักเหมือนกันค่ะ
ฮ่า แกโกรธตาเดี่ยวเพราะเรื่องนี้เองเหรอ
แม่ หนูอยู่กับเดี่ยวมาตั้งหลายปี ยังไม่เคยได้ของดีๆแบบนั้นเลยนะ เดี่ยวไม่เคยสนใจ ไม่โรแมนติก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไร ไม่เหมือนแฟนฝนสักนิด รู้ใจฝนทุกอย่าง
นี่ว่า แม่ไม่อยากเข้าไปยุ่งในชีวิตคู่ของหนูหรอกนะ แต่แม่อยากเตือน หนูรู้ไหม วันนี้ตาเดี่ยวนั่งรอหนูทั้งวันเลยนะ แถมยังเตรียมของที่หนูชอบเอาไว้ให้อีก แล้วแบบนี้ยังคิดว่าตาเดี่ยวไม่ใส่ใจหนูอีกเหรอ ลองคิดดูดีๆนะลูก
ว้า
มีอะไร
แต่แตนกระเป๋าใบใหม่ที่วาอยากได้ไง เห็นวาบอกแม่ว่าอยากได้กระเป๋า พี่ก็เลยซื้อให้ เป็นไง ชอบไหม
นี่มันกระเป๋าอะไรเนี่ย วายอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม ไม่ใช่กระเป๋าตลาดนัดแบบนี้
เดี๋ยวขอโทษ เดี๋ยวไม่รู้จริงๆว่าวาอยากได้กระเป๋าแบบไหน
ใช่สิ ก็เดี๋ยวไม่เคยถามเลยนี่ ว่าวายอยากได้อะไร อยากกินอะไร
เดี๋ยวขอโทษวา เดี๋ยวไม่รู้จริงๆว่าทำให้วารู้สึกแบบนี้
ขอโทษ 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 พูดมาอยู่คำเดียวนี่แหละ เฮ้ย
วา วา
ฝน แกดูแฟนฉันซื้อกระเป๋ามาให้สิ น่าอายชะมัด
ว่าแกจะหงุดหงิดทำไม แค่เขาซื้อมาให้ก็ดีแล้ว
ดีอะไรล่ะฝน แค่กระเป๋าถูกๆเอง
ว่าแกรู้ไหมว่าแกโชคดีแค่ไหนที่ได้เดี่ยวเป็นแฟน ไอ้กระเป๋าหรูกับดินเนอร์ที่ฉันไปเนี่ย ฉันไม่ได้ชอบมันด้วยซ้ำเพราะแฟนฉันอะไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันเลย
อ้าว จริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ คุณเดี่ยวของแกเขาอาจจะเชยดูไม่เข้าใจผู้หญิงไปบ้าง แต่เขาก็มีเวลาให้แกคอยดูแลแกตลอดไม่ใช่หรอ ฉันว่าแกควรบอกเขาตรงๆนะว่าแกต้องการอะไร คนที่ไม่คุยกันอะไม่มีทางเข้าใจกันหรอก จริงไหม
อืม ก็จริง เดี๋ยวนะเดี๋ยว อุตส่าห์ชวนไปกินข้าวเย็นยังจะมารับสายอีก นี่ไง พูดถึงก็โทรมาเลย ฮัลโหลเดียว อยู่ไหนแล้วเนี่ย วายหิวจนไส้จะ
ฮัลโหลวะตาเดียวเขา
แม่ มีอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมโทรศัพท์เดี่ยวอยู่ที่แม่ล่ะ
ตาเดียวโดนรถชน
รถชน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเจ็บตรงไหน เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ขอโทษครับ คุณเป็นใครเหรอครับ
เดี๋ยว นี่ว่าเอง คนที่เดี่ยวรักที่สุดไง
คนที่ผมรักเหรอ
ใช่ นี่ไง กระเป๋าที่เดี่ยวซื้อให้ เดี๋ยวเพิ่งซื้อให้วาวันนี้เลยนะจำได้ไหม เดี๋ยว ว่าขอโทษนะ ว่าผิดเองที่ขี้น้อยใจ จนทำร้ายความรู้สึกของเดี่ยวมาตลอดเลย เดี๋ยว ว่าขอโทษ ต่อจากนี้ว่าจะเป็นคนดูแลเดี่ยวเอง ว่ารักเดี่ยวนะ
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย แล้วแฟนขี้งอนของผมหายไปไหน คุณกินเธอเข้าไปหรือเปล่า คุณช่วยคายเธอคืนออกมาให้ผมเถอะนะครับ
เดี๋ยว นี่เดี่ยวแกล้งวาเหรอ หืม นี่แน่
โอ๊ยเดี๋ยวเจ็บจริง
โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ เจ็บมากไหม แม่ อย่าบอกนะว่าแม่ก็ร่วมมือกับเดี่ยวด้วยอ่ะ
คนอย่างแกโดนแบบนี้ซะบ้างก็ดี
แม่อ่ะ
วา วาสัญญาแล้วนะ ว่าจะเป็นคนดูแลเดี่ยว ห้ามคืนคำด้วยล่ะ
อืม รู้แล้ว เอ่อ วาขอโทษเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะ วาสัญญาว่าจะไม่ขี้งอนแบบไร้เหตุผลแบบนี้อีกแล้ว วารักเดี่ยวนะ
เดี๋ยวก็รักวานะ เร็วสิวา
รู้แล้วรู้แล้ว
ไป
คุณคุณ ถ้าจะจอดตรงเนี้ยต้องเสียค่าจอดด้วยนะ
ฮะ ค่าจอด ตรงนี้มันที่สาธารณะไม่ใช่หรอคะ
ก็ใช่ แต่มันมีค่าดูแลความปลอดภัยด้วยไง ห้าสิบบาท จ่ายมา
เออแต่ว่า
วาให้ให้เขาไปเถอะนะ
จะให้ได้ยังไงละเดี่ยว เขาไม่มีสิทธิ์มาหาผลประโยชน์ในที่สาธารณะนะ
แล้ววาจะยืนเถียงกับเขาแบบนี้อีกนานแค่ไหนรีบเอาเงินให้เขาแล้วรีบเข้าร้านสักที
เดี๋ยว
เอาคุณ จะจ่ายหรือไม่จ่าย ถ้าไม่จ่ายก็ถอยรถออกไป
เร็วสิวะจะกินไหมเนี่ยข้าวอ่ะ รีบจ่ายแล้วรีบตามมาเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยนี่แหละแฟนฉัน ตั้งแต่คบกันมา ไม่มีเลยสักครั้งที่เขาจะเข้าข้างกัน
เงินทอนได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ขี้งกชะมัดเลย
อะไรนะ เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ
เออเปล่านี่คะ ไม่ได้พูดอะไรซะหน่อย
ไม่ได้พูดได้ยังไง ก็ฉันได้ยินอยู่ว่าเธอว่าว่าฉันขี้งก ไม่รู้ล่ะ ฉันไม่ยอม ผู้จัดการอยู่ไหน ฉันจะคอมเพลน
วา จะโวยวายทำไมไม่อายคนอื่นบ้างเหรอกะอีกแค่เงินห้าบาทสิบบาทก็ให้เขาไปสิ
ทำไมต้องให้ด้วย นี่มันเงินทอนของเรานะ ยังไงพนักงานก็ต้องได้ค่า service อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญการจะทิปใครมันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะเดียว
โอ้ยจะพอใจหรือไม่พอใจก็ให้ให้ไปเถอะเดี๋ยวเขาจะหาเราไม่มีมารยาท
เออ
เร็วสิวะ
อืมอืมก็ได้
เก็บไปเลยนะน้องแล้วก็ขอโทษแทนแฟนพี่ด้วยพอดีเขาไม่ค่อยได้ออกมากินข้าวข้างนอกอ่ะก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขอบคุณค่ะ
เอ้า จะนั่งอยู่ทำไมอีกล่ะกลับสิ
อี หมาที่ไหนมาถ่ายไว้เนี่ย อ๋อ ต้องเป็นไอหมาข้างบ้านแน่เลย เลี้ยงหมายังไงปล่อยให้หมามาถ่ายหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ต้องคุยซะหน่อยละ
ว้า จะทำตัวให้มีปัญหาทำไมเนี่ยตัวเองเดินไม่ระวังเองแท้แล้วหมามันรู้เรื่องเหรอถึงจะไปทะเลาะกับมันอ่ะ
หมามันไม่รู้เรื่องแต่คนน่ะรู้เรื่องแน่นอนคิดจะอยู่ร่วมกันก็ต้องรู้จักรับผิดชอบสัตว์เลี้ยงตัวเองสิไม่ใช่ปล่อยปละละ
หยุดสักทีเถอะวะ วันวัน คิดแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง น่ารำคาญจริง รีบไปล้างแล้วเข้าบ้าน
หืม ได้ ในเมื่อไม่คิดเข้าข้างกันหลังจากนี้ก็อย่ามาบ่นก็แล้วกัน
เร็วสิวะเดี๋ยวหิวแล้วเนี่ย เอ้ย อุ้ยขี้นกหืมไอ้นกมานี่มาปล่อยอะไรตรงนี้เนี่ย วาช่วยเช็ดหน่อยสิเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ไม่อ่ะนกมันก็มีอยู่ทุกที่ใครใช้ให้เดี่ยวมายืนตรงนี้ล่ะเช็ดเอาเองก็แล้วกัน
เอ้า วา วาวาเดี๋ยวก่อนสิวา โอ้ย โอ้ย
คาโบนาร่าสองที่ได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวนะ ผมสั่งขี้เมาทะเลไม่ใช่คาโบนาร่านี่
เออแต่ออเดอร์ที่จดไปเป็นคาโบนาร่าสองที่นะคะ
เป็นไปไม่ได้หรอผมเป็นคนสั่งทำไมผมจะจำไม่ได้ รีบไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นก็ไปเรียกผู้จัดการมา
เดียว สั่งผิดเองหรือเปล่าคิดให้ดีๆก่อนสิไม่ใช่ไปโทษน้องเขา
เอ้าทำไมวาพูดแบบนี้ล่ะ
เออเดี๋ยวหนูเข้าไปเช็คออเดอร์ให้ใหม่ก็ได้ค่ะอาจจะจดผิดจริงๆ
ไม่ต้องหรอกค่ะเอาตามนี้แหละ กินกินเข้าไปเถอะอย่าทำให้คนเขาต้องวุ่นวายเลย
เฮ้ย
กินสิเดียวหิวไม่ใช่หรือไง
เฮ้ย รองเท้าฉันเพิ่งสั่งมาใหม่ด้วย อีกข้างไปไหนเนี่ย
อีกข้างนึงน่ะเหรอหมาข้างบ้านไปขัดฟันเล่นแล้วมั้ง
หืมแบบนี้ต้องเอาเรื่องหน่อยแล้วไปวะเราสองคนทนกับป้ามามากพอแล้ว
หมามันรู้เรื่องเหรอเดี๋ยวถึงจะไปเอาเรื่องมันอ่ะเดี๋ยวนั่นแหละรู้ว่าพัสดุจะมาส่งทำไมถึงไม่รอรับความผิดตัวเองแท้ๆแต่ไปโทษหมาซะงั้น น่ารำคาญจริง
วาวาเดี๋ยวก่อนวา เดี๋ยววาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อะไรละเดี๋ยวจะให้วาคุยอะไรอีก
วันนี้วาเป็นอะไรขัดเดี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วนะเดี่ยวทำนั่นก็ผิดทำนี่ก็ผิดรู้ไหมเดี่ยวเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ
ดีทนไม่ไหวก็ไม่ต้องทนวาก็อยากจะเลิกกับเดี่ยวแล้วเหมือนกัน
ฮะ เลิกเหรอ
ใช่ ทำไม เดี่ยวโดนวาขัดใจแค่วันเดียวเดี่ยวยังทนไม่ไหว แล้ววาล่ะ ตั้งแต่คบกันมาวาโดนเดี่ยวขัดใจโดนเดี่ยวว่าโดนด้อยค่าสารพัดแล้ววาจะทนได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนสิวะใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกัน
จะให้คุยอะไรอีกวาทำอะไรก็ผิดแต่คนอื่นทำอะไรก็ถูกเสมอ เดี๋ยวไม่เคยเข้าข้างไม่เคยเห็นใจวาแถมยังว่าวาต่อหน้าคนอื่นอีกเป็นเดี่ยวเดี๋ยวจะทนไหวไหม
วาเดี๋ยวผิดเองเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวไม่ทันได้คิดอ่ะวาก็รู้นี่ว่าเดี๋ยวเป็นคนปากไว
วารู้ว่าเดี่ยวเป็นคนคิดอะไรก็พูดแบบนั้นแต่คนเราจะอยู่ด้วยกันมันต้องถนอมน้ำใจกันนะเดี่ยวคำพูดถ้าไม่ระวังมันก็จะเป็นมีดทิ่มแทงคนฟังไม่รู้จบ เหมือนที่เดี่ยวทำกับวาไง
วาเดี๋ยวเข้าใจแล้ว เดี๋ยวขอโทษที่พูดจาทำร้ายจิตใจวามาโดยตลอด วาให้อภัยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะวานะ ถ้าไม่มีวาเดี๋ยวอยู่ไม่ได้จริงๆให้อภัยเดี๋ยวนะวา
อืมวาให้โอกาสเดี่ยวก็ได้แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ครับเดี๋ยวจะไม่ทำให้วาเสียใจอีกแล้วเดี๋ยวสัญญา เดี๋ยวรักวานะ
อืม
เฮ้ย วาเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ใครมันมักง่ายทิ้งเปลือกกล้วยแถวนี้เนี่ยถ้าแฟนฉันเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ไป
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน